เงินแผ่นดินคือเงินของประชาชนทั้งชาติ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการปกป้องรักษาเงินแผ่นดิน ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน และต่อจากนี้ขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการ รู้รักเงินแผ่นดินกับสตง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ รู้รักเงินแผ่นดินกับสตงทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาค่ะนันประภัสเฉลิมศิลป์หิรัญรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะเจอกันเป็นประจำทุกๆวันพฤหัสบดีในช่วง สามทุ่มถึงสามทุ่มครึ่งค่ะ หลังข่าวต้นชั่วโมงนะคะ และวันนี้ดิฉันมาพร้อมกับคุณวันวิสาโตทิมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณอันประภัสและสวัสดีท่านผู้ฟังรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงทุกท่านด้วยค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะหยิบยกเรื่องราวของกรณีศึกษาการตรวจสอบโครงการนำร่องตามโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี นะคะ บี ซี จี ก็คือ Bio Circular Green Economy นะคะ ก็มีเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ซึ่งปัจจุบันนี้ก็เป็นเรื่องที่เขารณรงค์กันใช่ไหมคุณวันวิสา
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าคือก็เป็นการผสมผสานนะคะ ทั้งในส่วนของการพัฒนาชุมชนค่ะ ในระดับฐานรากเพื่อสร้างอาชีพ แล้วก็พัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นให้ยั่งยืนนะคะ ดังนั้นประเทศไทยของเราค่ะ จึงได้มีการนำแนวความคิด บี ซี จี เข้ามาใช้นะคะ เป็นโครงการนำร่องเพื่อที่จะดูว่าชุมชนเนี่ยสามารถประยุกต์ใช้แนวทางนี้เนี่ยได้อย่างไร โดยผลลัพธ์จะเป็นในเชิงของเศรษฐกิจแล้วก็สิ่งแวดล้อมเป็นหลักค่ะ โดยจะมีการผสานทั้งเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน แล้วก็เศรษฐกิจสีเขียวเข้าด้วยกันนะคะ ในการที่จะมุ่งสร้างรายได้แล้วก็พัฒนาอาชีพให้กับคนในท้องถิ่น ซึ่งเราอาจจะเคยได้ยินโครงการนำร่องหลายๆโครงการมาแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโครงการแปรรูปผลิตภัณฑ์เกษตรอินทรีย์ การจัดการขยะชุมชนแบบหมุนเวียน หรือว่าการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในครัวเรือนเป็นต้นค่ะ คุณอันประภัส
ค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวของการตรวจสอบโครงการนำร่องนะคะ ก็มีความสำคัญ เพราะตราบใดที่ใช้เงินงบประมาณแผ่นดินค่ะ สตง.อยู่ที่นั่นเสมอ
ใช่แล้วค่ะ
<laughs> นะคะ ก็มาดูกันว่าเราใช้ความคุ้มค่ากับงบประมาณตรงนี้มากน้อยแค่ไหนนะคะ วันนี้เราจะคุยกับวิทยากรเป็นใครคะ
วันนี้วิทยากรที่จะให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเรานะคะ ก็เป็นวิทยากรที่ลงไปตรวจสอบในโครงการนี้โดยตรงค่ะ ซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการกลุ่มตรวจสอบที่หนึ่งนะคะ จากสำนักตรวจสอบผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพการดำเนินงานที่หนึ่ง คุณอนุชิตสกุลบุญมา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณนันประภัสและคุณวันวิสาและท่านผู้รับฟังรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงทุกท่านครับ
ค่ะ ไม่ทราบว่ากรณีของเรื่องนี้ค่ะ การดำเนินโครงการหรือตัวชี้วัดของโครงการในเรื่องของการตรวจสอบตรงนี้เป็นยังไงคะ
ในส่วนของโครงการนี้ต้องย้อนกลับไปนิดนึงก่อนนะครับว่าเดิมทีเนี่ยทางคณะรัฐมนตรีเนี่ยได้มีมติเห็นชอบให้ขับเคลื่อนโครงการเศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนและก็เศรษฐกิจสีเขียวขึ้นนะครับโดยทางสำนักงานกองทุนแห่งชาติไอ้กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติเนี่ยก็ได้จัดทำโครงการนี้ขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะส่งเสริมให้เกิดกองทุนหมู่บ้านต่างๆเนี่ยดำเนินการโครงการที่เป็นรูปธรรมและสามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับสมาชิกของกองทุนหมู่บ้านได้รวมทั้งมีการกระตุ้นการบริโภคและการลงทุนในชุมชนนะครับซึ่งสำนักงานกองทุนหมู่บ้านเนี่ยก็ได้ส่งเสริมให้เกษตรกรในพื้นที่เนี่ยได้นำเอาหลักการของเศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนและเศรษฐกิจสีเขียวมาปรับใช้ในตัวโครงการซึ่งโครงการดังกล่าวเนี่ยมีการดำเนินการในพื้นที่ทั่วประเทศนะครับจำนวนนำร่องไปเจ็ดร้อยกว่ากองทุนนะครับวงเงินงบประมาณที่ใช้ประมาณ หนึ่งพัน กว่าล้านซึ่งทางกองทุนก็ได้ดำเนินการโครงการดังกล่าวกับกองทุนในพื้นที่นะครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือในส่วนของลักษณะการดำเนินโครงการ แล้วตัวชี้วัดล่ะคะ เราวัดจากตัวอะไรของโครงการว่าประสบความสำเร็จหรือว่าไม่ประสบความสำเร็จ
ตัวชี้วัดของโครงการที่กำหนดเอาไว้เนี่ยก็คือโครงการได้กำหนดเอาไว้ว่าเมื่อดำเนินการโครงการไปแล้วเนี่ยจะสามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรนะครับในพื้นที่มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่เกิดการหมุนเวียนของการจับจ่ายใช้สอยในพื้นที่แล้วก็เกิดการนำเอาวัสดุต่างๆหรือสิ่งของต่างๆที่เกิดจากการใช้งานแล้วเนี่ยมาปรับเปลี่ยนหมุนเวียนให้เกิดการเป็นเศรษฐกิจที่จะได้อนุรักษ์และก็สร้างทรัพยากรธรรมชาติให้คงอยู่ครับ
ค่ะ ก็คือตรงนี้เราทราบมาแล้วว่าคือตัวโครงการเนี่ยเกิดมาจากตัวมติครม.ที่อยากจะส่งเสริมให้กับกองทุนหมู่บ้านแล้วก็ชุมชนนำร่องเนี่ยมีเศรษฐกิจแล้วก็มีการสร้างอาชีพ ทีนี้แล้วความเป็นมายังไงที่ทำให้ทางสตง.ค่ะเลือกที่จะตรวจสอบในตัวโครงการนี้แล้วก็วัตถุประสงค์ในการตรวจสอบมียังไงบ้างคะ
ครับผมโดยการดำเนินโครงการของกองทุนหมู่บ้านดังกล่าวเนี่ยนะครับก็จะให้การสนับสนุนเทคโนโลยีต่างๆให้กับประชาชนในพื้นที่ไปดำเนินการโครงการนะครับอย่างเช่นเทคโนโลยีการเกษตรอัจฉริยะแบบกลางแจ้งเทคโนโลยีการเกษตรแบบระบบปิดเทคโนโลยีการทำน้ำดื่มซึ่งจะมีการส่งเสริมการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้เพื่อลดต้นทุนแล้วก็เพื่อให้เกิดความคุ้มค่าในการผลิตนะครับสตง.เห็นถึงความสำคัญของการดำเนินโครงการเนื่องจากโครงการนี้เนี่ยใช้งบประมาณค่อนข้างสูงและมีกลุ่มเป้าหมายและดำเนินการในพื้นที่ครอบคลุมทั่วทั้งประเทศรวมทั้งมีการจัดกิจกรรมในการจัดหาติดตั้งอุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆหลายรายการมีงบประมาณค่อนข้างสูงนะครับประกอบกับนโยบายการตรวจเงินแผ่นดิน ของสตงนะครับได้กำหนดทิศทางเป้าหมายในการตรวจเงินแผ่นดินโดยให้ความสำคัญในการตรวจสอบการดำเนินการโครงการของรัฐบาลที่มีผลกระทบต่อฐานะการเงินการคลังของประเทศเพื่อให้ทราบถึงว่าการดำเนินการนั้นมีประสิทธิภาพและมีผลสำเร็จในการดำเนินการโครงการอย่างไรนะครับและก็ให้ทราบถึงปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นหรือข้อจำกัดต่างๆนะครับเพื่อจะได้ให้ข้อเสนอแนะนำไปปรับปรุงแก้ไขโครงการให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลยิ่งขึ้นไปครับ
ค่ะ แล้วตอนที่ทางสตงลงไปตรวจสอบอะค่ะ เราต้องมีการกำหนดขอบเขตรวมถึงวิธีการในการตรวจสอบด้วย เราใช้วิธีการยังไงบ้างคะ ลองเล่าให้ทางคุณผู้ฟังได้ฟังสักนิดนึงค่ะ
ครับผมในการตรวจสอบโครงการดังกล่าวนะครับเราได้สโคปการตรวจสอบในการตรวจสอบการใช้งบประมาณประจำปีซึ่งเป็นงบกลางรายการเงินสำรองเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นนะครับของกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองที่เสนอขอจากคณะรัฐมนตรีโดยการตรวจสอบเนี่ยขั้นตอนการตรวจสอบหรือขอบเขตต่างๆวิธีการต่างๆเนี่ยเราจะตรวจสอบหลักๆเลยก็คือตรวจสอบจากเอกสารหลักฐานต่างๆที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นข้อกำหนดหรือระเบียบต่างๆที่ใช้ในการดำเนินการโครงการส่วนที่สองเนี่ยเราจะมีการสัมภาษณ์หรือสอบถามเชิงลึกกับผู้บริหารของเจ้าหน้าที่โครงการที่ดำเนินการทั้งในส่วนกลางและก็ส่วนภูมิภาครวมถึงคณะทำงานบริหารโครงการที่ปรึกษาที่โครงการจ้างมาให้ช่วยรับผิดชอบดูแลโครงการแล้วก็ประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับการสนับสนุนจากโครงการไปส่วนที่สามก็คือทางทีมงานตรวจสอบจะได้ลงไปสังเกตการพื้นที่การดำเนินการในพื้นที่จริงของกองทุนต่างๆซึ่งจะได้เห็นเรื่องการจัดการเรื่องเทคโนโลยีต่างๆและก็พื้นที่ดำเนินโครงการว่าดำเนินการไปแล้วอย่างไรบ้างนะครับซึ่งในการลงไปตรวจสอบในพื้นที่เนี่ยทางสตงได้มีการสุ่มตรวจสอบไปจำนวนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่กองทุนนะครับซึ่งครอบคลุมเทคโนโลยีที่ส่งเสริมไปทุกประเภทแล้วก็รวมจังหวัดที่สุ่มตรวจสอบเนี่ยจำนวนสิบหกจังหวัดทั่วประเทศครับ
ก็คือในส่วนของตัวขอบเขตแล้วก็วิธีการตรวจสอบใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะ แล้วรายละเอียดจากการลงไปตรวจสอบอะค่ะ เรามีข้อเท็จจริงยังไงบ้าง เพราะว่าคือตรงนี้ก็ตรวจสอบโดยการสัมภาษณ์เชิงลึก แล้วก็ในส่วนของการสังเกตการณ์ด้วยอะค่ะ
ครับผมในส่วนของการลงไปสัมภาษณ์และก็สังเกตการณ์ในพื้นที่เนี่ยก่อนอื่นเนี่ยทางทีมงานตรวจสอบและก็ทางคณะทำงานของสทบเนี่ยได้ทำความเข้าใจร่วมกันก่อนนะครับถึงความหมายถึงเจตนารมณ์ถึงหลักการต่างๆที่ผู้ปฏิบัติดำเนินการเพื่อทางเราจะได้เข้าใจว่าเขาเจตนาในการดำเนินการอย่างไรไม่เช่นนั้นอาจจะตีความผิดในตัวอักษรที่เราอาจจะอ่านไปจากหลักเกณฑ์ที่เขาเขียนแต่พื้นที่ดำเนินการอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งเลยจำเป็นต้องทำความเข้าใจให้เข้าใจตรงกันหลังจากนั้นเราก็ไปสังเกตการณ์ในพื้นที่แล้วก็สัมภาษณ์ประชาชนและก็ผู้บริหารโครงการในพื้นที่นะครับจากการตรวจสอบเนี่ยเราพบว่าผลการดำเนินการโครงการของกองทุนหมู่บ้านนำร่องที่สุ่มตรวจสอบนะครับยังไม่บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้กล่าวคือว่า บางกองทุนเนี่ยไม่มีการดำเนินการกิจกรรมตั้งแต่ติดตั้งระบบแล้วเสร็จบางกองทุนเองก็มีการดำเนินการแล้วแต่ยังไม่สามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับสมาชิกของกองทุนนำร่องดังกล่าวนั้นได้บางกองทุนยังไม่มีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์หรือผลผลิตที่ได้จากการผลิตบางกองทุนเองก็ยังไม่ได้มีการใช้ประโยชน์จากระบบเทคโนโลยีที่ส่งเสริมเข้าไปยังคงใช้ระบบเดิมที่ประชาชนในพื้นที่ดำเนินการอยู่เป็นปกตินะครับบางกองทุนเนี่ยแม้จะมีการดำเนินการแล้วแต่ก็ยังมีรายได้ไม่ถึงเกณฑ์ตามตัวชี้วัดของโครงการกำหนดเอาไว้ก็เลยทำให้การใช้จ่ายงบประมาณตรงนี้เนี่ยอาจจะขาดประสิทธิภาพลงไปนะครับในส่วนที่สองเนี่ยเมื่อเราเข้าไปดูรายละเอียดโครงการและก็ข้อเสนอโครงการแล้วเนี่ยเราพบว่าโครงการมีข้อจำกัดหลายอย่างในการดำเนินการจึงทำให้การดำเนินการโครงการเนี่ยเกิดความล่าช้าไม่เป็นไปตามแผนที่กำหนดเอาไว้ทำให้ไม่สอดคล้องกับคำของงบประมาณกลางในรายการฉุกเฉินนะครับซึ่งในส่วนต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็เป็นส่วนที่พวกเราไปพบในพื้นที่แล้วก็ได้พบเห็นสภาพความเป็นจริงร่วมกับทางเจ้าหน้าที่ของสทบที่ได้ดำเนินการลงไปในพื้นที่กับเราครับ
แล้วอย่างนี้เรียกว่างบประมาณที่ลงทุนไปอะค่ะ มีความสูญเปล่าไหม เพราะว่าคือตรงนี้ก็บอกว่าข้อตรวจสอบเนี่ย บางกองทุนเนี่ยก็ยังไม่มีการดำเนินกิจกรรม ทั้งๆที่ก็ได้รับตัวเทคโนโลยีสนับสนุนไปแล้ว หรือบางกองทุนก็อาจจะยังไม่มีแผนการบริหารงานโครงการที่ชัดเจนนะคะ ตรงนี้คือเกิดจากสาเหตุอะไรอะคะ ทางสตง.มองว่ายังไงบ้าง
ส่วนของการสูญเสียงบประมาณเนี่ยเราก็ยังมองว่าในส่วนของอุปกรณ์ครุภัณฑ์ต่างๆที่ส่งเสริมไปเนี่ยยังอยู่ครบปกติแล้วก็ประชาชนในพื้นที่เองก็ยังสามารถใช้งานกับเทคโนโลยีต่างๆที่ส่งเสริมไปได้จึงทำให้เรามองว่าในส่วนของการใช้จ่ายงบประมาณตรงนี้เนี่ยทำให้เกิดความไม่คุ้มค่าตามที่วัตถุประสงค์ของโครงการที่ตั้งเอาไว้เพื่อให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจในฐานรากนะครับ ในส่วนของสาเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยเราพบว่าในการดำเนินการของสทบในเบื้องต้นเนี่ยคณะทำงานเนี่ยพิจารณากำหนดหลักเกณฑ์การคัดเลือกผู้เข้าร่วมโครงการเนี่ยโดยวางกำหนดแนวทางรายละเอียดเกี่ยวกับการคัดเลือกโครงการเนี่ยเป็นการคัดเลือกที่ขาดแนวทางในการประเมินศักยภาพของกองทุนที่เข้าร่วมโครงการนะครับไอ้กองทุนที่เข้าร่วมโครงการบางกองทุนเนี่ยยังขาดความพร้อมสมาชิกของโครงการเนี่ยยังไม่มีเวลามากพอที่จะมาดำเนินการในกิจการที่กองทุนสนับสนุนไปนะครับการคัดเลือกโครงการจึงมุ่งเน้นที่จะใช้ในการคัดเลือกตามเอกสารการรับสมัครของกองทุนเป็นส่วนใหญ่นะครับจึงทำให้ได้กองทุนที่เข้ามาร่วมโครงการเนี่ยเป็นกองทุนที่อาจจะยังไม่มีความพร้อมในการที่จะดำเนินการในขณะเดียวกันในการสำรวจพื้นที่หรือว่าคัดกรองพื้นที่เบื้องต้นเนี่ยทางที่ปรึกษาที่โครงการจ้างขึ้นมาเนี่ยก็มีการสำรวจพื้นที่โดยสำรวจเฉพาะให้ความสำคัญเน้นหลักไว้ที่โครงสร้างพื้นฐานอย่างเช่นมีน้ำไหมมีไฟฟ้าไหม แต่ไม่ได้ครอบคลุมไปถึงสมรรถภาพของการบริหารการจัดการและความสามารถในการใช้เทคโนโลยีของกองทุน ต้องยอมรับนะครับว่าผู้บริหารกองทุนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็เป็นผู้สูงวัยกัน การส่งเสริมเทคโนโลยีลงไปใช้บางครั้งเนี่ยการฝึกอบรมหรือการไม่ได้ใช้เทคโนโลยีเหล่านี้เป็นประจำก็ทำให้พวกเขาหลงลืมในการที่จะใช้จนกลับมาใช้วิธีการเก่าในการเพาะปลูกหรือการดำเนินกิจกรรมนะครับ
แล้วมีผลกระทบอะไรคะจากการตรวจสอบตรงนี้
ผลกระทบที่เกิดขึ้นก็อย่างที่ได้กล่าวไปเบื้องต้นนะครับ โครงการเนี่ยคาดหวังที่จะสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับชุมชน แล้วก็เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก เมื่อโครงการไม่สามารถดำเนินการไปตามวัตถุประสงค์ที่วางเอาไว้ การสร้างอาชีพของประชาชนในพื้นที่ก็เกิดขึ้นค่อนข้างน้อย แล้วก็การสร้างรายได้ให้กับประชาชนตามที่คาดหวังเอาไว้ ก็ไม่ได้เป็นไปตามที่โครงการตั้งใจหรือตั้งเป้าหมายเอาไว้ ส่งผลให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ที่คิดว่าจะได้นำผลิตภัณฑ์หรือสิ่งที่ผลิตได้จากโครงการเนี่ยมาจัดจำหน่ายเพื่อสร้างอาชีพสร้างรายได้ต่อยอดขึ้นไปนั้นเนี่ยก็ไม่สามารถดำเนินการให้ประสบความสำเร็จได้ แต่อันนี้ต้องเรียนไว้ก่อนนะครับ ว่าในส่วนของที่เราไปพบเนี่ยคือในส่วนของกองทุนที่เราสุ่มตรวจสอบเท่านั้น ซึ่งในโครงการกองทุนอื่นๆ ที่ดำเนินการเนี่ยอาจจะมีบางกองทุนสามารถดำเนินการในพื้นที่ก็ได้นะครับ
ค่ะ แล้วทางสตงค่ะมีข้อเสนอแนะให้ทางหน่วยรับตรวจเนี่ยเขาไปปรับปรุงแก้ไขยังไงกับตัวข้อตรวจพบที่เราเจอค่ะว่าโครงการนี้อาจจะแบบยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่หรือว่าอาจจะแบบยังขาดประสิทธิภาพในการบริหารจัดการนะคะ
ในส่วนของข้อเสนอแนะที่สตงได้มีการดำเนินการให้กับกองทุนเนี่ยนะครับ เราได้มีข้อเสนอแนะให้ทางกองทุนเร่งรัดในการสั่งการนะครับ ในการติดตามและรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับการดำเนินการกิจกรรมในพื้นที่นะครับ ที่ดำเนินการรวมถึงให้ทราบถึงปัญหาอุปสรรคตลอดจนความต้องการในด้านอื่นๆของกองทุนหมู่บ้านนำร่องต่างๆนะครับ เพื่อที่จะได้มากำหนดแนวทางในการช่วยเหลือหรือสนับสนุนส่งเสริมให้การดำเนินโครงการเนี่ยสามารถบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่กองทุนได้วางเอาไว้นะครับ ในส่วนของการดำเนินการที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตสำหรับสทบเราก็มีข้อเสนอให้สทบเนี่ยได้คำนึงและก็ได้เห็นข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นสำหรับโครงการนี้ แล้วก็นำไปเป็นบทเรียนเพื่อจะถอดบทเรียนในการที่จะใช้ในการดำเนินการโครงการในอนาคตนะครับ
เพราะฉะนั้นคือตรงนี้เท่ากับว่าทางหน่วยรับตรวจเนี่ยเขาก็รับข้อเสนอแนะจากทางเราเนี่ยไปเพื่อปรับปรุงแก้ไขแล้วถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ หลังจากที่มีการตรวจสอบแล้วก็รวบรวมข้อมูลเรียบร้อย ทางสตงก็มีรายงานไปถึงทางสทบเพื่อที่ให้ดำเนินการตามข้อเสนอของเรา ทางหน่วยรับตรวจหรือสทบเนี่ยได้นำเอาข้อเสนอของเราแล้วก็เร่งรัดไปดำเนินการเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆ เพราะว่าทางสทบเองเนี่ยก็ได้ลงพื้นที่ไปกับเรา แล้วก็ได้เห็นสภาพปัญหาต่างๆ พร้อมกับทางสตงซึ่งเขาก็เห็นว่าข้อเสนอของสตงเนี่ยเป็นข้อเสนอที่สามารถนำไปปฏิบัติและแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่ได้ครับ
และเท่ากับว่าอย่างที่แจ้งมานะคะ ตั้งแต่ต้นคือข้อตรวจพบตรงนี้เนี่ยเราได้มาเพียงแค่ส่วนเดียว เพราะว่าคือเราเกิดจากการที่เราสุ่มตรวจสอบใช่ไหมคะ ทีนี้
ได้ครับ
แล้วสุดท้ายเนี้ยค่ะ ถ้าสมมติว่ามีอะไรที่อยากจะกล่าวฝากถึงทางหน่วยรับตรวจแล้วก็ประชาชนไหม กรณีของหน่วยรับตรวจอย่างเช่นว่าในอนาคตที่เขาจะดำเนินโครงการในลักษณะเดียวกัน หรือว่าคือตัวโครงการอื่นที่เราอาจจะยังไม่ได้ไปสุ่มตรวจสอบอะค่ะ เรามีอะไรที่อยากบอกกับเขาบ้างเชิญเลยค่ะ
ในส่วนของข้อเสนอแนะที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการในอนาคตที่อยากจะบอกกับทางสทบเนี่ยก็ควรจะให้ความสำคัญในการคัดเลือกกองทุนที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยให้เป็นกองทุนที่มีศักยภาพและสามารถดำเนินการโครงการได้ แล้วก็จะได้ทำให้โครงการเนี่ยประสบความสำเร็จ ในส่วนของทางสทบเองที่ได้ร่วมเดินทางไปกับเราเนี่ยท่านก็เห็นปัญหาและก็อุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่นะครับ ดังนั้นในอนาคตเนี่ยหากจะดำเนินการโครงการในลักษณะที่คล้ายคลึงกันหรืออาจจะเป็นลักษณะของการส่งเสริมประชาชนอย่างนี้ก็จะได้ทราบถึงข้อจำกัดของประชาชนในพื้นที่สำหรับการดำเนินการในส่วนของข้อที่อาจจะเป็นอุปสรรคหรือว่าเป็นภาระหนักๆของประชาชนในพื้นที่คือเรื่องระบบการจัดซื้อจัดจ้างในพื้นที่ซึ่งชาวบ้านเนี่ยไม่ค่อยเข้าใจเรื่องกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างดังนั้นเนี่ยทางสตงก็ได้มีข้อเสนอแนะว่าในอนาคตเนี่ยหากจะดำเนินการในโครงการลักษณะอย่างนี้เนี่ยต้องเป็นพี่เลี้ยงให้กับเขานะครับเพราะว่าในส่วนของสทบตั้งแต่พูดคุยกันทำความเข้าใจกันเบื้องต้นเนี่ยทางสทบเองเนี่ยเขาวางหลักเอาไว้นะครับว่าเขาต้องการที่จะให้กองทุนในพื้นที่ต่างๆเนี่ยมีอิสระในการดำเนินการและสามารถเติบโตได้ด้วยตนเองแต่ก็อย่างว่าพอถึงเวลาดำเนินการจริงเนี่ยชาวบ้านประชาชนในพื้นที่อาจจะไม่เข้าใจในกระบวนการทางส่วนของราชการอาจจะเกิดความผิดพลาดได้ดังนั้นทางสทบเองควรจะเป็นพี่เลี้ยงและช่วยเหลือเขานะครับแล้วก็ให้คำแนะนำให้ทราบถึงปัญหาอุปสรรคจะได้พยุงกันและก็ดำเนินการให้เติบโตได้ตามที่ทางสทบต้องการครับผม
ถือว่าเป็นเรื่องราวอีกเรื่องราวหนึ่งนะคะ ที่เรานำมาฝากกันกับรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงประจำวันนี้ค่ะ ก็ต้องขอบคุณนะคะ วิทยากรของเราคุณอนุชิต สกุลบุญมา ผู้อำนวยการกลุ่มตรวจสอบที่หนึ่ง สำนักตรวจสอบผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพการดำเนินงานที่หนึ่งนะคะ ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ
และในช่วงนี้เราได้รับเกียรติจากอีกท่านหนึ่งนะคะ ก็ถือว่าเป็นบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการตรวจสอบครั้งนี้ถูกต้องไหมคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เรารับฟังจากทางผู้ตรวจสอบไปแล้วนะคะ นั่นก็คือทางสตงนะคะ ว่าเขาไปตรวจสอบโครงการ บี ซี จี ตรงนี้เนี่ยเขามีข้อตรวจพบอะไรบ้าง ตอนนี้เราก็เลยอยู่กับวิทยากรอีกหนึ่งท่านนะคะ ซึ่งเป็นท่านที่อยู่ในส่วนของหน่วยรับตรวจนะคะ คุณอนุพัฒน์ และตอนนี้นะคะ ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์วิชิตเครือสุขค่ะ รองผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณนันประภัสคุณวันวิสาและสวัสดีท่านผู้ฟังรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงทุกท่านด้วยครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์วิชิตเครือสุขรองผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติครับผม
ค่ะ ก็จากกรณีที่เราพูดคุยกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของกรณีศึกษาการตรวจสอบโครงการนำร่องตามโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง คือเราก็ทราบกันในมุมของสตง.ค่อนข้างจะเยอะเลย เราก็ไม่มีโอกาสได้คุยกับหน่วยรับตรวจเลย นี่ก็ถือเป็นโอกาสอันดีนะคะ ที่อยากจะฟังมุมมองของหน่วยรับตรวจเวลาที่ทางสตง.ไปตรวจนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง อย่างแรกเลยก็ต้องถามว่าการที่สตง.ไปตรวจเนี่ยทางกองทุนหมู่บ้านเราต้องเตรียมอะไรบ้างคะในเรื่องที่เวลาที่สตง.ต้องไปตรวจแต่ละครั้งอะค่ะ
ครับก่อนอื่นนี้ผมต้องขออนุญาตเป็นตัวแทนของสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาตินะครับหรือเรียกย่อๆว่าสทบนะครับขอบคุณไปที่สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนะครับก็สตงนะครับอย่างจริงใจเลยที่ได้เข้ามาตรวจสอบโครงการนำร่อง บี ซี จี ในครั้งนี้จริงๆในส่วนของสทบเองเนี่ยนะครับเรามองว่าสตงเนี่ยที่ได้เข้ามาเนี่ยไม่ได้มองว่าเป็นในเรื่องของการจับผิดนะครับแต่ท่านเข้ามาทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงนะครับแล้วก็เป็นเหมือนกับเป็นกระจกบานใหญ่ที่สะท้อนการทำงานของโครงการของเรานะครับเพราะว่าเป็นโครงการที่ถือว่าเป็นโครงการค่อนข้างใหม่และมีความท้าทายนะครับในเรื่องของในโครงการนำร่องในลักษณะนี้นะครับเราก็ยังไม่รู้ว่ามันจะมีจุดที่เป็นช่องว่างช่องโหว่เพราะในการเริ่มต้นในการทำงานนะครับแต่ว่าสตงในการตรวจในครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นการชี้ให้เราเห็นช่องว่างเหล่านี้นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากในการที่เราจะต้องทำการรู้ในจุดที่เราจะต้องแก้ไขนะครับเพื่อให้ โครงการนี้ฮะมีการบรรลุตามวัตถุประสงค์นะครับเพื่อให้ประโยชน์ของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงนะครับ
ค่ะ แล้วเมื่อสักครู่นี้ค่ะทางผู้ตรวจสอบนะคะก็ได้ชี้แจงว่าทางสทบค่ะก็ได้ให้ความร่วมมือกับการตรวจสอบเป็นอย่างดีในทุกๆเรื่องนะคะโดยเฉพาะในส่วนของการจัดเจ้าหน้าที่เนี่ยร่วมเดินทางตรวจสอบกับทางสตงไปด้วยในทุกๆพื้นที่นะคะทำให้ได้รับทราบถึงปัญหาหรือว่าอุปสรรคในการดำเนินการทีนี้ข้อเสนอแนะของทางสตงค่ะไม่ทราบว่าทางหน่วยรับตรวจเนี่ยนำไปปรับปรุงหรือว่านำไปประยุกต์ใช้ในการเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินโครงการได้ดีมากขึ้นยังไงบ้างไหมคะ
จริงๆสตงได้ลงมาเนี่ยนะครับก็ได้ชี้ถึงปัญหาต่างๆนะครับ แล้วก็ชี้แนวทางในการแก้ไขที่เป็นความชัดเจนและเป็นรูปธรรมให้เห็นแล้วก็เกิดประโยชน์มากนะครับในส่วนของสทบสทบเนี่ยจะได้นำในข้อเสนอแนะทั้งหมดนะครับเราจะทำเรื่องของแผนปฏิบัติการนะครับหรือว่าเป็น action plan นะครับตามที่กำหนดนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำทันทีเลยเนี่ยก็คือเรื่องของการถอดบทเรียนจากโครงการที่สตงแนะนำมานะครับแล้วเราจะกลับเข้าไปในในส่วนที่ซ่อมแซมนะครับบางกองทุนที่ยังมีปัญหาอยู่โดยใช้ข้อมูลของสตงเนี่ยตรวจสอบเป็นตัวนำทางและจะมีการไม่อนุญาตให้กับเทคโนโลยีต่างๆที่ไปติดตั้งแล้วถูกทิ้งร้างไว้นะครับเราก็จะพยายามที่จะทำให้มันเกิดประโยชน์แล้วก็สามารถนำมาใช้งานได้อย่างเต็มที่เต็มประสิทธิภาพตามวัตถุประสงค์ครับ
ค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความคิดเห็นจากทางหน่วยรับตรวจนะคะ ที่มีต่อสตงในส่วนของข้อเสนอแนะที่สามารถจะนำไปปรับปรุงแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในตัวการดำเนินโครงการได้นะคะ สุดท้ายแล้วค่ะ ไม่ทราบว่าท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์มีอะไรที่อยากจะฝากกับทางสตงไว้ไหมคะ ถึงแนวทางในการตรวจสอบ หรือว่ามีอะไรที่จะอยากให้ทางสตงค่ะ ให้คำแนะนำอะไรเพิ่มเติม รวมไปถึงฝากถึงประชาชนผู้ที่เป็นเจ้าของเงินแผ่นดินบ้างเชิญเลยค่ะ
คืออยากให้ทุกท่านนะครับได้ทราบนะครับว่าสตงเนี่ยที่ได้ลงพื้นที่เนี่ยถือว่าเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับกับพื้นที่ของหน่วยรับตรวจบางเรื่องบางประเด็นนะครับ หน่วยรับตรวจเนี่ยได้รับนโยบายได้รับโครงการต่างๆหรือแม้กระทั่งคิดโครงการต่างๆเนี่ยก็จะเป็นในแง่มุมของผู้พัฒนาและก็ผู้ปฏิบัติแต่ก็ยังขาดในบางช่วงบางตอนนะครับที่เป็นช่องว่างนะครับซึ่งถือว่าสตงเนี่ยเป็นผู้ที่เข้ามานะครับช่วยติดตามเป็นพี่เลี้ยงเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมให้เราได้อย่างมากนะครับก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนหรือหน่วยรับตรวจเนี่ยได้มองภาพอีกภาพหนึ่งนะครับว่า ถือว่าเป็นการที่ได้รับประโยชน์อย่างสูงสุดนะครับที่เราจะได้รับในการตรวจสอบของโครงการต่างๆในการใช้เงินภาษี ของภาครัฐนะครับอย่างคุ้มค่านะครับก็ถือว่ามีความยินดีอย่างมากนะครับที่ที่ได้รับประโยชน์จากมุมมองจากสตงในครั้งนี้ครับ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะ วิทยากรของเรา ผู้ช่วยศาสตราจารย์วิชิตเครือสุข รองผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติค่ะ ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
และก็เข้าสู่ช่วงท้ายของรายการนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะ วิทยากรสองท่านของเราค่ะ คุณอนุชิตสกุลบุญมาผู้อำนวยการกลุ่มตรวจสอบที่หนึ่ง สำนักตรวจสอบผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพการดำเนินงานที่หนึ่งนะคะ คุณอนุชิตสกุลบุญมา และอีกท่านหนึ่งค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์วิชิตเครือสุข รองผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาตินะคะ ที่ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเราในวันนี้ และเวลาหมดแล้วจริงๆนะคะ คุณอนุชิตสกุลบุญมา ผู้ช่วยศาสตราจารย์วิชิตเครือสุข คุณวันวิสาโตทีม และดิฉันนันประภัสเฉลิมสินหิรัน เราสี่คนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ติดตามรับฟังรายการ รู้รักเงินแผ่นดินกับสตงทุกวันพฤหัสบดีเป็นประจำทุกสัปดาห์